ตามหัวข้อคือ From Farm to Food Security เนี่ยนะครับ เรื่องของปริมาณ เรื่องของการเข้าถึง เรื่องของการใช้ประโยชน์และเสถียรภาพเนี่ยมันเป็นประเด็นสำคัญนะครับ ที่ ธุรกิจอาหารและเครื่องดื่มเนี่ยตอนนี้เนี่ยเรากังวลมากนะครับว่าในอนาคตเนี่ย เราจะมีตัว supply เนี่ยพอที่จะผลิตอาหารให้กับการบริโภคหรือเปล่า นะครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญที่ทางภาคธุรกิจเราให้ ความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับ วันนี้เราอยากจะเล่าให้ฟังว่าตัวของ ภาคเกษตร ซึ่งเราอยู่ในต้นน้ำเนี่ย เราเป็น หนึ่งในปัจจัย 4 ใช่ไหมครับ อาหารเนี่ยเป็นหนึ่งในปัจจัย 4 และภาคเกษตรเองเนี่ยเป็นภาคที่มันเป็นตัวขับเคลื่อน ให้เรามีอาหารเพียงพอ ถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่างในวันนี้ เราเจอความเสี่ยงมากขึ้นมากขึ้นกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ยอย่างที่เล่าไปเมื่อสักครู่นะครับว่าถ้ามันไม่พอขึ้นมาเนี่ยเราจะทำยังไงนะครับ เนสเล่ซึ่งเป็นผู้นำ นะครับในธุรกิจอาหารและเครื่องดื่มนะครับแล้วเราก็ยังเป็นผู้นำความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการปรับตัวให้เข้ากับ ความเสี่ยงในแง่ของ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศแล้วเนี่ยเรามองถึงความยั่งยืนในอนาคตครับว่า เราจะ มีอาหารเพียงพอไหมนะครับเราจะผลิตอย่างไรให้ส่งผลต่อ สิ่งแวดล้อมให้น้อยที่สุด ในขณะเดียวกันทางด้านต้นน้ำครับคือภาคเกษตร ซึ่งเขา ผลิตวัตถุดิบ มาป้อนให้กับธุรกิจเนี่ย ทำยังไงให้เขาอยู่ได้ อย่างยั่งยืนนะครับมีรายได้ ให้มีสังคมที่ดีมีผลผลิตที่ดีนะครับ และ ทำให้สิ่งแวดล้อมซึ่งเขาอยู่ทั้งทรัพยากรดินน้ำหรือพลังงานเนี่ยเขาสามารถที่จะใช้ประโยชน์มันได้ในระยะยาวนะครับ ตัวประเด็นตัวนี้เนี่ย ก็จะเป็น เรื่องของการปรับตัวนะครับในแง่ของการผลิตหรือประสิทธิภาพการผลิต เรามีตัว practice ตัวหนึ่งที่เรียกว่า เกษตรเชิงฟื้นฟูนะครับเกษตรกรรมเชิงฟื้นฟูหรือ regenerative agriculture ตัวนี้นะครับ มาช่วย บอกว่า ถ้าเขาใช้ตัวการปรับเปลี่ยนตัวนี้เนี่ย เขาจะสามารถที่จะผลิตอาหารให้กับพวกเราซึ่งเราเป็นผู้บริโภคทุกคนเนี่ยได้รับตัวอาหารนี้อย่างยั่งยืนนะครับ ก็อยากจะเล่าให้ฟังว่า ถ้าสมมุติว่าณวันนี้เอง นะครับตัวของ ข้าวไม่พอ น้ำตาลไม่มี นะครับแป้งไม่มี นะครับเราจะหนีไปทางไหน มันส่งผลกระทบไปทั้งระบบแหละครับ ถ้าในอนาคตถ้าประเทศไทยบอกว่าเราไม่สามารถส่งออกข้าวได้ละในอนาคตเพราะว่า ข้าวเราเนี่ยโอ้เราเป็น ผู้ก่อมลพิษ เราเผาตอซังสร้าง PM 2.5 นะครับเดี๋ยวนี้มาทุกปีนะครับ หรือน้ำตาลซึ่งเป็นสินค้าส่งออกของเรานะครับ เราก็ยังใช้วิธีการเผาก่อนที่จะเก็บเกี่ยวเข้าสู่โรงงานน้ำตาลอยู่ ถ้าเกิดเราส่งออกไม่ได้ เศรษฐกิจเราถดถอยมันส่งผลต่อ เศรษฐกิจของบ้านเมืองเราเลยนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ เนสเล่ซึ่งเป็น ผู้ผลิต อาหารและเครื่องดื่มนะครับ เราไปให้ความสำคัญกับตัวเกษตรกรซึ่งเราทำงานใกล้ชิดกับเกษตรกรมา เกินกว่า30กว่าปีแล้วนะครับที่เราทำงานใกล้ชิดกับเกษตรกรเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าปี 2050 นะครับณตอนนี้นะครับ เกิดภาวะโลกร้อนอย่างรุนแรงเลย เกิดผลกระทบ รุนแรงกับตัวธัญพืช มันลดลงนะครับทั้งข้าวสาลีลดลงต่อไปนี้เนี่ยมาม่าก็จะหายากขึ้นอะไรแบบนี้นะครับหรือ พื้นที่ปลูกกาแฟที่บอกว่าถ้าเกิดว่าโดนโลกร้อนเนี่ยมีโรคแมลง มากขึ้น ผลผลิตลดลงครึ่งหนึ่งเนี่ยเราจะทำยังไงกันดี นะครับ ตอนนี้น้ำนมดิบนะครับเราจะเห็นข่าวนะมีเรื่องของการขาดตลาด มีเรื่องของโรคระบาดเกิดขึ้นตอนที่เราเจอโควิดเนี่ย น้องวัวก็เจอนะ เจอ ลัมปีสกินกับตัว โรคปากเท้าเปื่อยนะครับมันทำให้ผลผลิตลดลง วัตถุดิบอาหารสัตว์แพงขึ้น นะครับอันนี้มันเห็นผลชัดเจนมากขึ้นมากขึ้นทุกวันนะครับว่าผลกระทบจากโลกร้อนเนี่ย มันทำให้โรคแมลง ต่างๆเนี่ย มันเกิดขึ้นใหม่ มันควบคุมได้ยากขึ้น การใช้สารเคมีป้องกันกำจัดเพื่อให้ได้ผลผลิตอย่างเดิมเท่าเดิมเนี่ย มันต้องใช้มากขึ้น นะครับอันนี้มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของพวกเราทุกคนเลยนะเป็นวาระของโลกเลยนะไม่ได้วาระแห่งชาตินะเป็นวาระของโลกเลยทีนี้ภาคการเกษตรอย่างที่บอกนะครับว่ามันมีส่วนที่มันเปราะบางอยู่หลาย ส่วนนะครับ ที่ยกตัวอย่าง6หัวข้อขึ้นมาข้างบนนี้คือตัวอย่างเท่านั้นนะครับการใช้ปุ๋ยเคมี บ้านเราเนี่ยเราใช้ปุ๋ยเคมีหลายที่นะครับใช้ปุ๋ยเคมีเยอะมากแล้วเราก็เห็นผลกระทบจากการใช้ปุ๋ยเคมีอย่างเดียวเป็นระยะเวลานานๆ ดินแข็งความอุดมสมบูรณ์ต่ำนะครับเวลาเราปลูกไปแล้วเนี่ยแต่เดิมเนี่ย มันให้ผลผลิต10ส่วนนะครับ ปีนี้ให้เท่าเดิมเลยเอ๊ะมันทำไมมันได้แค่8ส่วน ให้เท่าเดิมเลย จากปี 2 ปีที่แล้ว เอ๊ะทำไมมันได้น้อยลงได้ลงมันได้ 5 ส่วน 4 ส่วน 3 ส่วน เชื่อไหมครับว่าพื้นที่เกษตรที่เรา ในประเทศไทยเนี่ย ตอนนี้เนี่ย1ใน3เนี่ยเป็นพื้นที่ที่ ความอุดมสมบูรณ์ของดินนะครับ เสื่อมมากนะครับ อีกตัวหนึ่งคือเรื่องของการใช้ปุ๋ยเคมียังเกี่ยวข้องโดยตรงกับ ผลกระทบของสิ่งแวดล้อมด้วย โดยเฉพาะการใช้ปุ๋ยไนโตรเจนนะครับ เราจะได้ยินตัว ก๊าซเรือนกระจกตัวหนึ่งคือ ไนตรัสออกไซด์ใช่ไหมครับไนตรัสออกไซด์เนี่ย ถ้าเราให้ปุ๋ยเคมีโดยปุ๋ยไนโตรเจนนะครับผิดวิธีผิดเวลาผิดสูตรนะครับตัวนี้เองเนี่ยจะก่อ ให้เกิดตัวไนตรัสออกไซด์ และตัวผลกระทบของไนตรัสออกไซด์เนี่ย มันมีผลกระทบต่อ โลกร้อนเนี่ยมากกว่าคาร์บอนตั้งเกือบ300เท่า นะครับ เรื่องของการปลูกพืชเชิงเดี่ยว เนาะเราจะเห็นว่าพื้นที่ปลูก ใหญ่ๆนะครับ สมมติว่าพื้นที่ปลูกพืชไร่ปลูกข้าวปลูกมันสำปะหลังปลูกอ้อยนะครับการปลูกพืชเชิงเดี่ยวทำให้การหมุนเวียนของธาตุอาหารเนี่ยเปลี่ยนไป นะครับไม่สมบูรณ์นะครับถ้าเราปลูกพืชชนิดเดียวซ้ำๆซ้ำๆในที่เดียวกันโดยไม่มีการปกป้องดินด้วยเนี่ยการชะล้างพังทลายสูงๆเนี่ย เราไม่สามารถใช้พื้นที่ตรงนี้ทางการเกษตรได้อีก นะครับรุ่นลูกเรารุ่นหลานเราพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่เสื่อมสภาพแล้วไม่สามารถที่จะ ฟื้นฟูให้มันกลับมามีความอุดมสมบูรณ์ได้เหมือนเดิมนะครับ เรื่องของการจัดการฟาร์มของเสียที่เกิดในฟาร์มมีการ จัดการได้ถูกต้องไหมนะครับบางทีมีการปล่อยน้ำเสียมีการปล่อย น้ำชะจากฟาร์มออกไปสู่สิ่งแวดล้อมโดยไม่มีการบำบัด ตรงนี้ก็เป็นสิ่งผลกระทบโดยตรงเลยครับที่สร้างให้กับสิ่งแวดล้อม และที่อย่างที่เรียนนะครับบ้านเราโดนเพ่งเล็งมากในเรื่องของ เราเจอปัญหาอย่างคนกรุงเนี่ยตอนนี้เนี่ยสมัยก่อนเมื่อ10 ปีที่แล้ว เราแทบไม่เคยได้ยิน PM 2.5 ใช่ไหมครับแต่ตอนเนี้ย พอหน้าหนาวเมื่อไหร่เนี่ย เราจะเจอคำนี้ทุกทีเราจะเจอปัญหานี้ทุกปี หนึ่งในผู้ก่อมลพิษของตัวฝุ่นละออง 2.5 เนี่ยก็คือมาจากภาคเกษตรนะครับ การเผาตอซังหรือการเผาก่อนเก็บเกี่ยวผลผลิตพวกนี้มีความเกี่ยวข้องทั้งสิ้นนะครับสำหรับ เนสท์เล่เองเรามีตัวแผนแม่บทนะครับที่ จะบรรลุตัวเป้าหมายการปลดปล่อยคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์ในปี 2050 นะครับเรามี แผนในการ ขับเคลื่อน 4 หลักนะครับเป็นเรื่องของเรื่องบรรจุภัณฑ์นะครับเป็นเรื่องของการดูแลการจัดการน้ำอย่างยั่งยืนเป็นเรื่องของการจัดหาวัตถุดิบอย่างยั่งยืนแล้วก็การปลดปล่อยคาร์บอนจากกระบวนการผลิตนะครับเห็นไหมครับว่าหนึ่งใน หลักการสำคัญเนี่ยเราไปดูแลถึงในเรื่องของการจัดการวัตถุดิบเลย เพราะอะไรครับ เพราะว่า เราไปดู footprint ครับ อันนี้เป็นการปลดปล่อยคาร์บอนของเนสท์เล่ทั้งกลุ่มนะครับ ในธุรกิจอาหารและเครื่องดื่มเนี่ย3ใน4นะครับ ประมาณ 74%เนี่ย มาจากวัตถุดิบซะละ 12%มาจากบรรจุภัณฑ์ แล้วก็ที่เหลือก็คือการขนส่งกับการผลิตรวมกัน เห็นไหมครับว่า 3 ใน 4เนี่ยมาจากวัตถุดิบ ถ้าไม่ควบคุมตัวนี้ ถ้าไม่ช่วยกันปรับปรุงพัฒนาเปลี่ยนแปลงตัวนี้เนี่ย คุณไปทำงานอยู่แทบตายก็แค่ 1 ใน 4 ที่เหลือเท่านั้นเอง การขับเคลื่อนของเราในภาคของเกษตรในภาคของวัตถุดิบเราจึงใช้หลักการของเกษตรกรรมเชิงฟื้นฟูหรือ regenerative agriculture นะครับ ที่จะมาแนะนำให้เกษตรกรเนี่ยปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เพื่อที่เขาจะสามารถที่จะรักษาตัวทรัพยากรที่เขาใช้ทั้งน้ำทั้งดินทั้งพลังงาน และก็การจัดการของเสียในฟาร์มเนี่ยให้ถูกต้องเหมาะสม เพื่อพร้อมที่จะส่งต่อตัวทรัพยากรตัวนี้ เพื่อ พร้อมที่จะส่งต่ออาชีพตัวนี้ให้กับ next generation นะครับ ด้วยหลักการของ regenerative agriculture จริง ๆ แล้วไม่ใช่การใช้เทคโนโลยีอะไรใหม่นะครับ แต่เป็นการปรับตัวเพื่อให้สอดคล้องกับ ความเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศนะครับ หลักการง่ายมากก็คือปกป้องทดแทนและฟื้นฟูนะครับ สิ่งที่มีอยู่แล้วทำยังไงให้มันมีความอุดมสมบูรณ์ ให้มันมีการรักษาไว้ให้ใช้ได้อย่างยั่งยืน เรื่องทดแทนก็เป็นเรื่องของการใช้พลังงาน เป็นการใช้ปุ๋ยอินทรีย์แทนปุ๋ยเคมีนะครับ เรื่องของการฟื้นฟูก็คือสิ่งที่มันเสื่อมสภาพ สิ่งที่มัน ไม่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้แล้วทำยังไงถึงจะฟื้นฟูแล้วก็กลับ ให้มันมีกลับมาใช้ได้ใหม่นะครับ อันนี้คือหลักการของ regenerative agriculture นะครับ อยากจะเล่าให้ฟังครับว่า ตัวเคสของ Nestle ซึ่งเราทำ เป็นระยะเวลานานๆ มีผลอะไรบ้างที่เราทำแล้วอยากจะสื่อสารกับตัวผู้บริโภคก็คืองานทางด้านโคนมและก็ ที่สวนกาแฟนะครับ การขับเคลื่อนเกษตรฟื้นฟูใน ฟาร์มโคนมนะครับ เรามี 3 ด้านหลักๆนะครับ ด้านแรกก็คือเรื่องของการพัฒนาตัวระบบโภชนะของวัวนะครับ ของคนมี ระบบโภชนาการใช่ไหมครับของน้องวัวมีเหมือนกันนะครับทำยังไงให้ ยิวของเขาได้สูงนะครับทำยังไงให้มีคุณภาพดี ประการที่ 2 คือเรื่องของการจัดการของเสียในฟาร์มให้อย่างเป็นระบบ ฟาร์มทุกฟาร์มแหละครับ ทั้งโคนมหรือ ทั้งปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์เนี่ยเกิดของเสียในฟาร์มแน่นอนนะครับทำยังไงถึงไปจัดการมันกลับมาใช้ประโยชน์ได้ใหม่ แล้วเรื่องของการใช้พลังงานทดแทนซึ่งเป็นวาระสำคัญซึ่งเกษตรกรเองเนี่ยเขายังเข้าไม่ถึงตัวเทคโนโลยีตัวนี้นะครับ การพัฒนาระบบโภชนะของวัวเราทำอะไรบ้างนะครับ ช่วงที่ผ่านมาอาหารสัตว์แพงมากนะครับวัตถุดิบแพงอย่างที่ผมบอกนะครับเราส่งเสริมการปลูกหญ้าอาหารสัตว์ ไม่ใช่ปลูกหญ้าชนิดเดียวนะครับเราปลูกหญ้าพร้อมกับถั่วอาหารสัตว์สร้างความหลากหลายทางชีวภาพในแปลงหญ้าอาหารสัตว์นะครับ น้องวัวพอได้ หญ้าเสริมเข้าไปเนี่ยเขาก็จะมีระบบโภชนะที่ดีขึ้นสามารถให้ผลผลิต ต่อตัวต่อวันเนี่ยที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ยังลดต้นทุนอาหารสัตว์ด้วยนะครับ เราลองคิดง่ายๆอย่างนี้นะครับว่าสมมติว่า เราเลี้ยงตัว10ตัวเลี้ยงวัว10ตัว วัว10ตัวเนี่ยสมมติว่าให้ผลผลิต10กิโลกรัมต่อตัวต่อวันนะครับ1วันเนี่ย สมมติว่าผมเป็นเกษตรกรเนี่ยผมจะมีผลผลิต100ลิตรต่อตัวต่อวัน ถ้าเกิดว่าทำยังไงดีผมอยากจะคง100ลิตรต่อตัวต่อวันเนี่ย นะครับโดยที่ผมเลี้ยงวัวแค่8ตัว ถ้าเลี้ยงวัว8ตัว ต่อวันเนี่ย ค่าใช้จ่ายจะลดลงนะครับของเสียในฟาร์มก็จะลดลง มีวิธีการเดียวก็คือว่าทำยังไงให้ยิวหรือผลผลิตเนี่ยมันเพิ่มนะครับถ้าเขาเลี้ยงตัว10เลี้ยงวัว10ตัวเท่าเดิมเนี่ย ต้องคิดว่าทำยังไงให้เขาได้ถึง120ลิตร ต่อวันหรือ150ลิตรต่อวันนะครับอันนี้เป็นเรื่องของการจัดการตัวโภชนะในตัววัวนะครับ เรื่องของการจัดการของเสียอย่างที่บอกนะครับว่ามันหลีกไม่พ้นหรอกครับ กิจกรรมในฟาร์มก่อให้เกิด มูลวัวนะครับก่อให้เกิด ตัวของเสียเป็นน้ำชะที่ออกจากฟาร์ม เรามีการแนะนำให้เกษตรกรนะครับ นำตัว มูลวัวเนี่ยกลับมาใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับเอาส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยเอาเข้าเครื่องแยกกากเลยแยกของแข็งกับของเหลวออกจากกันนะครับของแข็งก็คือปุ๋ยคอกนั่นแหละนะครับเอาไป เลี้ยงไส้เดือนนะครับ สร้างมูลค่าให้เขาอีกถ้าเกิดว่าเขาขายเป็นมูลวัวแบบแห้งธรรมดาเขาได้ราคาหนึ่งแต่ถ้าเอาไปเลี้ยงไส้เดือนเนี่ยเขาขายเป็นมูลไส้เดือนเขาสร้างมูลค่าได้อีก ส่วนที่เป็นน้ำหลังจากที่บีบ สกัดมาแล้วนะครับส่วนที่เป็นน้ำเนี่ยเอาเข้าบ่อ ไบโอแก๊ส นะครับเกษตรกรที่เราส่งเสริมเรามีสนับสนุนตัว เงินงบประมาณบางส่วนให้กับเกษตรกรด้วยนะครับที่เขา ผมยังจำได้ว่าวันแรกที่เกษตรกรเขาติดตั้งตัวบ่อไบโอแก๊สแล้วเขาจุดไฟติดขึ้นมาเนี่ยแล้วเขาต้มเห็ด เขาไปโชว์กันในไลน์ว่าเนี่ยมาจาก น้ำจาก ของเสียในฟาร์มนะครับก็เป็นความภูมิใจ จริงๆแล้วมันเห็นไหมครับว่าไม่ใช่เป็นเทคโนโลยีอะไรใหม่แต่ว่าจะต้องมีการลงทุนมีความเข้าใจกับมันนะครับว่าของเหล่านั้นเนี่ย มันยังเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มันสามารถที่จะเอามาใช้หมุนเวียนในฟาร์มได้ อีกประการหนึ่งที่เราส่งเสริมที่เนสเล่ส่งเสริมก็คือเรื่องของการเข้าถึงการใช้พลังงานทดแทนนะครับปกติเนี่ย แปลงหญ้าอาหารสัตว์ก็จะใช้ตัว ไฟฟ้านะครับในการติดปั๊มน้ำนะครับในการดึงน้ำขึ้นมาให้แปลงหญ้าเนสเล่เองก็ไปส่งเสริมใน ให้เขาติดแผงโซล่านะครับในการดึงน้ำขึ้นมาใช้ ครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ เป็นมาตรฐานด้านความยั่งยืนคือเนสเล่เราส่งเสริมเกษตรกรที่ส่งน้ำนมดิบให้กับ เรานะครับทั้ง 100% เนี่ยตอนนี้ผ่านมาตรฐาน GAP หรือ Good Agricultural Practice ของกรมปศุสัตว์เนี่ยทั้ง 100% นะครับก็เป็นผู้ผลิตอย่าง คนแรกๆเลยนะครับที่ประสบความสำเร็จกับมาตรฐานนี้ ถ้าพูดถึงตัว Greenhouse Gas สิ่งที่เราทำมาทั้งหมดทั้งปวงที่เล่าให้ฟังเนี่ยนะครับปีที่แล้วปีเดียวเนี่ย คิดค่า footprint แล้วเนี่ย ลดตัวคาร์บอนไปได้ 11,000 ตัน นะครับไม่น้อยนะ ไม่น้อยนะ ครับ มีตัวอย่างฟาร์มหนึ่งนะครับ ชื่อ น้องเย็นจุฑาทิพย์ น้องเย็นจุฑาทิพย์เนี่ยเป็นลูกสาวของลุงนิดนะครับอยู่ที่สหกรณ์โคนม ชุมพวงจำกัดนะครับที่โคราช น้องเย็นเนี่ย เรียนจบสัตวบาลนะครับที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ แต่ว่าน้องเย็นตัดสินใจว่าเรียนจบปุ๊บเนี่ยกลับมาช่วยคุณพ่อ คุณพ่ออายุ63น้องเย็นอายุ24นะครับกลับมาช่วยคุณพ่อ สานอาชีพ การเลี้ยงโคนมอยู่นะครับแล้วตอนนี้เนี่ยฟาร์มนี้เนี่ยนะครับหลังจากที่เราเข้าไปช่วยเหลือเนี่ยทำให้ตัวผลผลิตนมเนี่ยเขาได้ถึง14ลิตรต่อตัวต่อวันซึ่งสูงกว่าระดับมาตรฐานแล้วก็ตัวค่าไขมันนมหรือค่าตัวเนื้อนมเนี่ยก็สูงกว่า เพื่อนๆคนอื่นๆนะครับก็เป็นความสำเร็จตัวหนึ่งที่ น้องเย็นสามารถกลับมารับอาชีพต่อจากคุณพ่อคุณแม่ได้ ในสวนกาแฟเช่นเดียวกันครับ ทั้งอาราบิก้าและโรบัสต้าที่เป็นใช้เป็นวัตถุดิบของ เนสเล่นะครับหรือเราเอามาผลิตเป็นเนสกาแฟเนี่ย เราก็มีเรื่องที่เราริเริ่มทำในสวนกาแฟเนี่ยเยอะมากนะครับเราส่งเสริมการปลูกกาแฟร่วมกับป่า นะครับพื้นที่ป่าเดิมเนี่ย เรา ส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ย ไม่ต้อง ตัดไม้ ทำลายป่านะครับแต่ว่าให้สามารถปลูกต้นกาแฟเนี่ยเข้าไปในระบบป่าได้เลย แล้วสิ่งมีชีวิตหลายๆชนิดนะครับเราลองสังเกตนะในป่าเนี่ยมันไม่มีพืชใดชนิดใดชนิดเดียวหรอกครับ ถ้าเกิดว่ามันอยู่ด้วยกันเนี่ยมันก็จะเกื้อกูลกันมันก็จะช่วยเหลือกัน กาแฟก็สามารถที่ให้ผลผลิตระยะยาวนะครับตอนหน้าแล้งเนี่ยไม่แสดงอาการเหี่ยวอาการแห้งเลยนะครับก็เป็นตัวหนึ่งที่เรา พยายามจะส่งเสริมเขาในพื้นที่ปลูกที่เป็นแปลงที่มันเป็นลักษณะ commercialize เนี่ย เราก็ส่งเสริมให้เขาปลูกพืชหลายชนิด อันนี้ได้เรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพหรือ biodiversity ด้วยครับ อีกตัวหนึ่งที่เกษตรกรได้ก็คือการมีพืชหลายๆชนิดในแปลงปลูกเนี่ยเขายังสามารถที่จะได้รับผลตอบแทนที่หลากหลายนะครับจากกล้วยจากมะละกอจากพริกนะครับจากถั่วลิสงนะครับแล้วการปลูกพืชหลายๆชนิดลองสังเกตนะครับว่าต้นกาแฟจะ สวยงามมากนะครับมันเป็นพืชสังคมจริงๆถ้าปลูกเป็นเชิงเดี่ยวเนี่ย มันจะไม่ค่อย สดใสมันจะไม่ค่อยร่าเริงเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดแปลงที่ปลูกแบบ กับไม้ผลนะครับกับกล้วยกับมะละกอเนี่ยเห็นได้ชัดนะครับว่ามันสวยกว่าแปลงอื่นๆจริงๆการคลุมดินนะครับการรักษาการ ยับยั้ง ภาวะการชะล้างพังทลายเราส่งเสริมให้เขาปลูกพืชคลุมดินซึ่งเป็นพืชตระกูลถั่วสามารถตรึงไนโตรเจนลงไปอยู่ในดินได้ด้วยนะครับหรือการใช้แฝกตามพื้นที่ลาดชันนะครับเกษตรกรก็จะมีการใช้พืชเหล่านี้นะครับเข้าไปปลูกในสวนกาแฟหรือเรื่องของการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ทดแทนการใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ ของเสียในฟาร์มเนี่ยในฟาร์มกาแฟนะครับหลังจากที่ เกษตรกรเขาเก็บเกี่ยวผลผลิตมาแล้วมันมีเปลือกกาแฟหรือแกลบกาแฟนะครับเราแนะนำให้เขานำไปหมักเป็นปุ๋ยหมัก พอหมักย่อยสลายดีแล้วก็นำกลับเข้าไปใช้ในสวนกาแฟเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ก็เป็นเรื่องของการหมุนเวียนธาตุอาหารนะครับแล้วก็ยังเป็นเรื่องของการลดต้นทุนการผลิตด้วย เรื่องของการใช้ต้นกล้าพันธุ์ดีนะครับเนสเล่เราทำงานเรื่อง พันธุ์กาแฟด้วยนะครับเรามีพันธุ์กาแฟที่เป็นโรบัสต้าพันธุ์ดีที่กระจายออกสู่เกษตรกรจนถึงวันนี้เนี่ยเรากระจายต้นกล้าพันธุ์ดีให้เกษตรกร ที่ทางภาคใต้แล้วก็มีทางภาคอื่นอีกนิดหน่อยนะครับเกือบ4 ล้านต้นแล้วครับที่ เนสเล่ทำมาในตลอด10 กว่าปีที่ผ่านมาแล้วก็ตอนนี้ของเนสเล่เอง เรารับซื้อเมล็ดกาแฟที่นำมาผลิตเป็นเนสกาแฟเนี่ยทั้ง 100% ผ่านมาตรฐานความยั่งยืนระดับสากลนะครับเราเรียกว่า 4C นะครับตัว 4C เนี่ยเป็นมาตรฐานย่อมาจากคำว่า Common Code for Coffee Communities นะครับทั้ง 100% ผ่านมาตรฐานนี้ทั้งหมดตัวหนึ่งที่ เป็นความสำเร็จความจริงเมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมเพิ่งไปเยี่ยมพี่พิเชษมานะพี่พิเชษเนี่ยเป็นเกษตรกรผู้ปลูกกาแฟ อยู่อำเภอบางสะพานน้อย จังหวัด ประจวบคีรีขันธ์ครับ รู้จักกับพี่พิเชษมาเนี่ยประมาณสัก 6 ปีนะครับ แต่เดิมพี่พิเชษปลูกพืชชนิดอื่น ปลูกยางพาราเอาบอกก็ได้ ถ้าเกิดใครไปบางสะพานน้อยเนี่ย จะพอนึกภาพว่าบางสะพานเนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่ดินเนี่ยเป็นดินทรายเลยนะครับ เป็นพื้นที่ปลูกมะพร้าวปลูกสับปะรดนะครับ ดินแห้งๆเลยนะครับ พี่พิเชษเนี่ยตอนแรกๆ หลังจากที่เขาโค่นยางเนี่ยเขาตัดสินใจที่จะปลูกกาแฟนะครับ โดยใช้พันธุ์กาแฟของเนสเล่ที่บอกว่าเริ่มต้นจากกาแฟพันธุ์ดีแหละ แต่ว่าดินของแปลงปลูกของพี่พิเชษเนี่ยมีปัญหามาก นะครับ เพราะว่าความอุดมสมบูรณ์ ต่ำ ดินทรายการกักเก็บตัวธาตุอาหารเนี่ยมันน้อยอยู่แล้ว ฝนก็น้อยนะครับ ก็เริ่มจากการปรับปรุงค่าอินทรีย์วัตถุในการใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ เข้าไป ในสวนกาแฟ อีกตัวหนึ่งที่พี่เชษฐ์ทำได้ดีมากก็คือการปลูกพืชผสมผสาน ในแปลงพี่พิเชษฐ์มีมะละกอ นะครับ มีพริกนะครับ แล้วก็ มีไม้ผลนะครับ ก็ปรากฏว่าแปลงพี่พิเชษฐ์เนี่ยเป็นแปลงที่ดกมากๆ ดกจนเครียดอะว่าเฮ้ยเดี๋ยวพอมันสุกหมดแล้วเนี่ยจะเก็บยังไงหมดวะ แล้วนึกถึงภาพแบบเวลาที่ผลไม้มันสุกพร้อมๆกันเยอะๆเนี่ยนะครับ มัน กังวลอะว่าเฮ้ยเราจะเก็บทันไหม ดกมากๆจริงๆนะครับ ตอนนี้ คนที่อยู่ในพื้นที่คนที่อยู่ในชุมชนเกษตรตรง หมู่บ้านพี่พิเชษเนี่ยเขาเข้ามาดูงาน ตอนนี้มีสมาชิกทั้งหมด 16 คนรวมพี่พิเชษนะ ก็คืออีก 15 คนที่เหลือเนี่ยเอาพี่พิเชษเนี่ยเป็นต้นแบบครับ ว่า เขาทำการเกษตรยังไงจากกาแฟซึ่งคิดว่ามันไม่น่าจะรอดแต่มันรอดเว้ยนะครับ แล้วมันไม่ได้รอดอย่างเดียวนะ มันดกด้วยนะครับ ก็เป็นเกษตรกรอีกคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จผลตอบแทนนะครับ จากตัว พืชที่เขาปลูกเนี่ยเยอะมากนะครับ ปีหนึ่งพี่พิเชษมีรายได้จากพื้นที่ ปลูกกาแฟประมาณสัก ตรงนั้นน่าจะสักประมาณ 6 ไร่นะครับ กับพืชชนิดอื่นด้วยนะ มีรายได้เนี่ยประมาณ1 ล้านบาทต่อปีนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ เนสเล่เรามองถึงความยั่งยืน แต่ว่าความยั่งยืนตัวนี้เนี่ยโมเดลที่เราเรียกว่า Triple Win Plus นะครับคำว่า Win เนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะธุรกิจอยู่รอดอย่างเดียวคำว่า Win ยังหมายถึงเรื่องของ การดูแลเกษตรกร ให้เขามีผลผลิตที่ยั่งยืนทำให้เขามีรายได้ที่ยั่งยืนทำให้เขามี ทายาทนะครับ สร้างสังคมให้ยั่งยืน ในขณะเดียวกันตัวสิ่งแวดล้อมเนี่ยถ้าเราใช้ ความอุดมสมบูรณ์ของมันให้มันหมด ซะในรุ่นของเราเนี่ย รุ่นต่อๆไปเนี่ยมันจะอยู่ยังไงนะครับเพราะนั้นคำว่า Triple Win Plus เนี่ยก็ครอบคลุมไปถึงเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรด้วย ท้ายที่สุดไอ้คำว่า plus เนี่ยคืออะไรนะครับ plus คือ ผู้บริโภคครับ ถ้าเรามี ความมั่นคงทางด้านอาหาร เรามีปริมาณอาหารที่เพียงพอเรามีอาหารที่ปลอดภัยนะครับตัวผู้บริโภคเราก็สามารถที่จะมั่นใจได้ว่าเราก็สามารถที่จะ อยู่ได้ในระยะยาวเช่นเดียวกันนะครับสุดท้าย เนสท์เล่ผม อยากจะแชร์ตัวหนึ่งว่าเราเองเนี่ย เราเห็นความสำคัญต่อเรื่องของผลผลิตทางการเกษตรหรือวัตถุดิบนะครับเรามีสถาบันทางวิทยาศาสตร์ทางการเกษตรหรือNestle Institute of Agricultural Science นะครับอยู่ที่เมืองโลซานนะครับอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับ ที่ศูนย์วิจัยนี้นะครับก็จะทำงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับพืชอาหาร ที่เป็นวัตถุดิบ ยกตัวอย่างอย่างกาแฟหรือโกโก้นะครับ หรือตัวธัญพืชนะครับเราก็จะมีการวิจัยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของพันธุ์เรื่องของการทนแล้งเรื่องของการใช้ธาตุอาหารเรื่องของการจัดการนะเพราะเรามองว่า ถ้าวันนี้เรายังไม่เปลี่ยนแปลง ตัวของเรื่องของ ภาคเกษตรนะครับ แล้วเราโดนความเสี่ยงในเรื่องของ การเปลี่ยนแปลงของภาวะ สภาพภูมิอากาศเข้ามาเนี่ย มันจะเกิดปัญหาที่ใหญ่ซึ่งเราไม่สามารถที่จะควบคุมได้ นะครับเพราะนั้น ความรับผิดชอบของ เรานะครับ ในเรื่องของ Food Security เนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะเรื่องของ ความรับผิดชอบทางด้านการบริโภคเท่านั้นการผลิตก็จะต้องมีความรับผิดชอบด้วยในขณะเดียวกันในภาคต้นน้ำนะครับเขาเองเนี่ยเขาจะต้องผลิตอย่างมีความรับผิดชอบเช่นเดียวกันเพื่อที่จะให้ ตัว value chain หรือตัวห่วงโซ่คุณค่าเนี่ย สามารถที่จะ ไปด้วยกันได้ในระยะยาวนะครับก็ขอความร่วมมือจากพวกเราทุกคนนะครับจาก generation ของพวกเราเนี่ยแหละครับในการสร้างความเปลี่ยนแปลงนี้นะครับ แล้วก็เราก็จะสามารถที่จะอยู่ได้ในระยะยาวด้วยกันนะครับ ขอบพระคุณครับ